อันนี้เป็นพันธุ์แบล็กโอปอครับแบล็ก
อ๋อนี่
แบล็กโอปอ
โอปอ ครับ
สีแบบไหนกินได้พี่
ก็จะเป็นสีแดงเข้มๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
โถแล้วก็ไม่บอกตั้งแรกรอบ
พี่ให้ยาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่พี่
หยุด
รู้เขาไม่ได้ให้โธ่ไม่ใช่คนจะมาเก็บได้ยังไงอย่างบ้านผมมีพื้นที่มันกว้างหน่อยประมาณหนึ่งตารางเมตรนี้ได้ไหม
ได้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 
อ๋อเหรอ
ก็ปลูกตรงหนึ่งตารางเมตรแหละ
ถ้ามันยังไม่สุกรสมันจะเป็นยังไงพี่
เปรี้ยวปี๊ดครับ
มันก็ไม่เท่าไหร่นะ ไม่เท่าไหร่
หน้าดูหน้าเบี้ยวๆแล้วเป็นไรวะ
ตอนนี้คุณผู้ชมจ๋าเราอยู่กันที่
พี่หน่องเชิญครับ
สวนองุ่นพันเก้า
ซึ่งอยู่อยู่ที่วังน้ำเขียวอันนี้แนะนำก่อนอันนี้พี่หน่องนะครับพี่หน่องไอ้พันเก้านี่คือยังไงอ่ะ
ครับ ครับ
อ่ะ
เป็นชื่อบ้านครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
บ้านพันเก้า
เป็นบ้าน ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า
ไม่แพงนะไม่ถึงสองพัน
ไม่ใช่
ครับผม
ไม่ใช่นั้นไม่ใช่นั้นไม่ใช่ราคาแล้วทำไมต้องพันเก้าพี่
ทางนู้นเขาทำมาตั้งชื่อไว้ก่อนครับ
อ่า
มามาก่อนมานานแล้วใช่ใช่พระตั้ง
อ๋อแบบพระตั้งให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ให้รวยเป็นพันพันล้าน
มาคนน้องสาว
อ่า
ทำอะไรก็เจริญก้าวหน้าแต่คุณผู้ชมหนูจะพามาดูอันนี้เป็นองุ่นที่ประเทศไทยไม่มีองุ่นสีส้มคุณผู้ชมครับ
เฮ้ยไปดิ
เนี่ยนี่คือดอกองุ่นเดี๋ยวสักพักนึงมันจะขึ้นมาเป็นเม็ดตรงนี้
อ๋อที่มันจะเป็นกลีบใต้ต้น
ใช่อันนี้เป็นองุ่นพันธุ์สีส้ม
อันนี้กินได้แล้วใช่ไหมพี่
อันนี้ชบา
โอ้
ชบา
โห
อ้าวแล้วไหนบอกพาไปสวนองุ่น ไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูสวนหน่อย
แล้ว
เออ
ทำไมต้องมีตะข่ายกันยุงกินองุ่นเหรอ
อันนี้กันนกครับตัวนี้
อ๋อเดี๋ยวนกมันจะเข้ามากิน
คลุม ใช่ครับ
เราจะไม่ได้ผลผลิต
พี่หน่องอันนี้มันพันธุ์อะไร
สกาโลต้าครับจากอิสราเอลเข้ามาในบ้านเรานี่นานแล้วรสชาติจะหวานกรอบครับตัวนี้เนื้อแน่น
ถ้าเราจะปลูกองุ่นกันจริงๆก็ขึ้นโครงเรือนนี่ตัวเรือนนี่ก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มันปลูกอยู่นานเท่าไหร่พี่
ประมาณปีหนึ่งสี่เดือนแรกเลี้ยงต้น
ครับ
และอีกสี่เดือนถัดไปนี่ก็จะเป็นการสะสมอาหารเมื่อได้กิ่งก้านพอสมควรแล้วต้องตัดแต่งกิ่งก่อนที่เราจะทำดอกเดือนที่เก้าซึ่งมันจะมีกรรมวิธีการสะสมอาหารสีต้องได้เข้าสีน้ำตาลอย่างเงี้ยเข้า
อ่า
อ๋อเหรอ
มาครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าหนูเนี่ยเมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อนเนี่ยหนูเคยซื้ออะองุ่นพอมันขึ้นมาสักพักหนูก็กล่าวว่าเฮ้ยหนูไปเลี้ยงที่บ้านปลูกปุ๊บมันก็มียอดแทงมาโอ้โหโตไวมากแล้วก็เอาขึ้นร้านเรียบร้อยสักพักหนึ่งมันมีสองกิ่งไง
เออ เออ
อีกกิ่งโตไวมากเลยสักพักอีกกิ่งไม่ยอมโตเดียวค่อยๆเหี่ยวไปเหี่ยวไปเหี่ยวไป
เออเออเออ
ไอ้ที่โตนะองุ่นป่าส่วนไอ้ไอ้ไอ้องุ่นพันธุ์เนี่ยไปแล้ว
ส่วนมากจะ ไปไป
อ๋อเหรอ
ไปตั้งแต่แรกแล้ว
เดี๋ยวนะงั้นแล้วองุ่นป่าไม่มีลูกเหรอ
ก็มันมีลูกแต่มันไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ข้อดีของเขาคือเขาเป็นหาอาหารเก่ง
อ๋อ
อ่า
ครับแข็งแรงครับต้านทานโรคได้ดีครับตัว
ใช่
อ๋อ
เนี้ย
เขาถึงเอาตอองุ่นป่ามันเนี่ยมามามาปลูกตอปลูกตอเหมือนกุหลาบ
แล้วถ้ากุหลาบแดงแบบในเพลงอ่ะ
กุหลาบแดงไว้เพื่อเธอเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก
ไว้เพื่อเธอเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก
<laughs>
ไอ้
ข้อควรระวังเวลาซื้อไปคือเวลามันมียอดมีกิ่งมาต้อง ต้องริดออกให้หมด
รีตาข้าง
อ๋อคือไอ้ตรงนี้ใช่ไหม
ครับที่มันแตกออกมาข้างๆเนี่ยคือเราจุดประสงค์เราจะให้ต้นเขาขึ้นมาเป็นค้างได้เร็วก่อนเป็น
อ่า อ่า
ก็เท่ากับว่าในปีหนึ่งเราก็ต้องดูแลเขามันจนกว่าเขาจะ
กิ่ง
เป็นร่มงี้ถามเพื่อบางคนที่ดูอยู่แล้วมีความรู้สึกว่าเราอยากมีอย่างนี้บ้างอ่ะมัน
ครับ ครับ
อ่า
เป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ย
ทำได้นะ
ตอนนี้คือองุ่นในบ้านเราเนาะมันจะมีสองกลุ่มหลักๆคือ
อ่า
องุ่นที่ทำเป็นแบบเชิงพาณิชย์
อ่า
แล้วก็องุ่นที่มันออกดอกออกผลได้ง่าย
เออเออ
อ่า
อ่าอันนี้กำลังนิยมขึ้นมาแต่ที่พันธุ์นี้มันจะจำกัดด้วยคำว่าเป็นมีเมล็ด
เออเออ อ๋อ
แต่ว่าความกรอบอร่อยก็มี
ก็คือถ้าว่าปลูกได้สมมติคุณอยากปลูกองุ่นไว้ดูเล่นๆหลังบ้านก็ปลูกได้
อ่า
ครับ
อย่างบ้านผมมีพื้นที่มันกว้างหน่อยประมาณหนึ่งตารางเมตรนี้ได้ไหม
ได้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 
อ๋อเหรอ
ก็ปลูกตรงหนึ่งตารางเมตรแหละแล้วก็ทำเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเกี่ยวไปที่หลังคาบ้านพี่นะแล้วก็ออกรั้ว
อ่า
ออกไปหาโคนขา แล้วก็ให้มันพันได้ทั้งบ้านเลย
เออผมขอโทษครับผมพี่ ปีหนึ่งมันออกกี่รอบ
ปกตินี่คือสองปีห้าขอบ
สี่เดือนครั้ง
ใช่ขอบที่แล้วนี่คือเราตัดกิ่งตรงนี้
อ่า
อ่าทีนี้เขาก็จะแตกออกมาเป็นดอกคือตรงนี้
อ่า
แล้วก็เป็นผลตรงเนี้ย
อ่าครั้งต่อไปเราตัดตรงไหน
ก็จะนับห้าตาครับประมาณห้าตาจากกิ่งเดิมก็จะตัดตรงนี้ครับ
ตัดตรงนี้
ครับแต่
แล้วเดี๋ยวมันก็แตกยอดใหม่
ใช่ครับแต่ว่ามันข้อจำกัดก็คืออ่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราอาจจะตัดสั้นร้อนยาวหนาวสั้นอ่า
อ่าอ่าอ่า
ฤดูไหนที่มันเข้มข้นสุดโดยรสชาติอะพี่
ช่วงหน้าหนาว
อ่า
อากาศเย็นครับ
ช่วงที่เรามานี่เลย
อ่า
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
ดูดิเหงาเหงื่อไหลเลย
ไม่ใช่
<laughs> เท่ากับว่าฤดูอร่อยที่สุดขององุ่นก็คือในช่วงฤดูหนาว
เยอะแยะ
ใช่
ครับ
เพราะว่ามันมีการรบกวนที่ต่ำสุดถูก
อ่า
ใช่ครับ
ไหม
ถามหน่อยว่าองุ่นนี่เหมือนกับผลไม้ทั่วไปไหมผลไม้บางบางชนิดเนี่ยมันต้องตัดเพื่อให้ลืมต้นมันถึงจะหวานขึ้น
ถ้าเขาได้อายุเขายังไงก็หวาน
สีแบบไหนกินได้พี่
ก็จะเป็นสีแดงเข้มๆเงี้ยสีแดงเงี้ย
อย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เฮ้ยนี่ยังไม่เมื่อไหร่คือหมายถึงว่าเมื่อไหร่จะเริ่มตัดได้อย่างเงี้ย
คือเมื่อไหร่หนูจะได้กินเนี่ย
อ๋อตอนนี้ก็ได้
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้โหแล้วก็ไม่บอกตั้งแรกไม่งั้นกินตั้งนานแล้ว
อ่า ครับ
รสมันเป็นยังไงพี่โก
โอเคพี่อ๋อเนื้อ
อร่อย
อันนี้พี่อันนี้พี่ให้ยาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่พี่
แน่น กรอบ
ต้องให้ตั้งแต่เริ่มหยุด
ลูกเขาไม่ได้ให้โธ่ไม่ใช่คนจะมาเก็บได้ยังไงเดี๋ยวนะลูกมันแค่นี้เองนะเม็ดแค่นี้เองนะแต่มันกรอบมากคือผิวข้างนอกมันตึงแบบสุดขีดเลยอย่างไอ้สวนพันเก้าของเราเนี่ยพี่
หยุด ฮะเนี่ย
คนเข้ามาเขาก็มาสามารถเด็ดตัดไปได้เลย
ใช่ครับโครงที่สองนี่จะมีอยู่สามสายพันธุ์ก็จะมีไซมัส อ่าออทัมกรีส
อันนี้อะไรพี่
มาแล้ว อันนี้เป็น super sweet ครับเดี๋ยวไปตัวนี้จะหวานเจี๊ยบกว่านี้อีก
เฮ้ย
จริงป่ะ
ไปดิ
จริงครับอ่ะ
ปั๊บว้าย
อะไรอะไรพี่โก้นี่อะไรอ่ะ
นี่ super sweet
อันนี้เป็นอีกพันหนึ่ง
อ่าเขาบอกว่าหวานจี๊ดชื่นใจ
ใช่ครับ
มันเหมือนลูกว่าเลยว่ะ
เออทำไมอันนี้มันมีเล็กมีใหญ่พี่
อ๋อตัวนี้เป็นเขาเรียกลูกแก้ว
แล้วมันบาดปากเราไหม
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่
คนละ feel เลยนะอันนี้มีความหอม แล้วก็ผิวไม่ได้ตึงกรอบแต่ว่าพอกัดแล้วมันนุ่มแล้วมันไหลเข้า
ครับ
หวาน
ปากเลยหวานเลยอันนี้หวานเลยอันนี้ปลูกยากเย็นกว่าอันนู้นไหมพี่
หวานครับ เหมือนกันอายุตัวนี้จะเก็บได้เร็วกว่าเก้าสิบวันเริ่มเก็บได้แล้ว
เท่ากับว่ายอดขายในตัวนี้
ใช่
มันก็จะเร็วขึ้นหน่อย
อันนี้คือ มาเร็วไปเร็วเก็บได้เร็ว
อ่า
อันนี้ถ้าไปทำน้ำองุ่นเนี่ยอร่อยมากสีของน้ำองุ่นก็
เข้ม
สวยเข้ม
เวลาต้นองุ่นเราไปเห็นที่ไหนก็แล้วแต่มันจะแตกมาแล้วก็หงิกหงิกงองออ๋อนี่ไงที่เขาบอกไงมันเลี้ยงต้นแม่มาอย่างนี้ใช่ไหม พอมาปุ๊บเขาเว้นไว้เนี่ยเนี่ยพอมานี่หนึ่งข้อสองข้อสามข้อเขาตัดปั๊บมันจะแบบเป็น
บิดออก
ซิกแซกไปซิกแซกมา
ครับยิ่งหลายปีกิ่งก็จะไปเต็มค้าง
อ่า
มาไปเยอะพออายุมากทีนี้เราต้องมาเซตกิ่งใหม่เขาเรียกว่าค้างแบบดาวกระจายครับดาวกระจายก็คือจากที่เราปลูกขึ้นมา
อ่า อ่า
ชิดตรงนี้ปุ๊บเราเด็ดยอดใช่ไหมครับเราสมมุติว่าเราจะทำสามอาร์มเราก็จะไปซ้ายหนึ่งไปขวาหนึ่งอ่าอ่า
อ่า อ่า
แล้วก็อาจจะมาตรงนี้ด้วยหนึ่งอันนี้คือกิ่งแรกก็เรียกกิ่งกิ่งอาร์มก็คือมาจากตาข้างที่เราจะเอาไว้
อ่า อ่า
อ๋อคือถ้าตาข้างนี้จะให้มันไปทางนี้แล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับมัน
อ่าครับก็คือพอเราตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยตาข้างเขาก็จะแตกมาเราจะเลี้ยง
ใช่
ตาข้างที่อยู่สองสามตาข้างที่อยู่ตรงนี้เพื่อจะไปเป็นกิ่งอาร์มต่อไป
อืม
ผมผมเคยเข้าใจว่าปลูกองุ่นมันง่ายนะ
จาก
มันเท่
จากกิ่งอาร์ม
มันยากมากเลย
พี่วันนี้
มาก็จะเป็นอ่ากิ่งเคนกิ่งเคนก็คือกิ่งพวกเนี้ยที่ออกดอกออกผลเนี้ยตัวนี้อาร์ม
กิ่งอาร์มคือกิ่งหลัก
อ่า อ่าใช่ครับกิ่งอาร์มคืออะไร
กิ่งอาร์มกิ่งหลักคุณโยมกิ่งอาร์มกิ่งหลักก็อยู่ที่ว่าคุณจะไว้กี่อาร์มพออาร์มมาเสร็จปุ๊บก็แตกมาเป็นเคน
ใช่ครับ
จะเป็นเคนเทเดชหรือเคนภูมิภูมิก็ว่าไป
ที่มีเชือกเชือกเชือกอันนี้คือ
อ่าตัวนี้แหละครับเป็นพลาสติกที่เราจะเอามามัดกิ่งครับ
ใช่คือถ้าสมมติว่าพี่ไม่ไม่เอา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 เนี่ยมาผูกกับลวดเนี่ยบางทีมันขึ้นไปแล้วมันออกข้างบน
อ๋อ
เข้าใจไหมเพราะ
มันจะไม่มาอย่างนี้
มันออกข้างบนปุ๊บมันพลาดกับกิ่งอื่นเวลาพี่จะตัดพี่ก็ยากแล้ว
อ่าฮะ
อ่าฮะ
แต่พออันนี้เนี่ยพอเขาเหมือนแบบจัดระเบียบอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ก็คือจัดระเบียบพอเวลามันห้อยออกมาปุ๊บมันลงมาพี่เห็นมองไปก็จะเห็นอ่างุ่นอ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 งุ่น
อ่า อ่าใช่ครับ
เห็นหมดทำงานง่าย
ครับ
พี่หน่องนี่กี่ปีแล้วครับ
ที่ตรงไหนฮะ
ไม่อายุพี่กี่ปีแล้วครับ
ไม่ใช่สวนนี้สิ
เริ่มปีสี่เก้าที่ที่เริ่มทำตรงนี้มาแต่ก่อนฤดูกาลเนี่ยมันค่อนข้างจะนิ่งแต่ทำทุกวันนี้ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าแปรปรวน
อ่า
เพราะว่าอากาศมันแบบสปาแคลมากเลยอะ
ใช่ไอ้สมาแค่แปลว่าอะไรพี่
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบ
<laughs> ไปอันนี้ sweet sweet อะไรนะ super sweet แล้ว
Super Sweet ครับ
มีพันธุ์อื่นอีกไหมพี่
เอ่อตอนนี้เดี๋ยวลงไป
ไปไป ไปไหน
ดูข้างข้างล่างไปดูแบ็คปอที่กำลังจะเปลี่ยนสีนะพอดีเดี๋ยวเราไปดูครับ
เออ เออ
อันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ทางไร่องุ่นพันเก้าปลูกไว้
คือใช่พวงที่อยู่ตรงหัวออสนี่ป่ะอันเนี้ย
ใช่ใช่ครับอันนี้เป็นพันธุ์แบ็คโอปอครับแบ็ค
อ๋อนี่
Black โอปอ
โอปอ ครับ
Black นี่ต้องงั้นแสดงว่าถ้าถ้าอะไรต้องดำเลยใช่ไหม
ใช่ครับสุกแล้วจะดำสวยครับ
ถ้ามันยังไม่สุกรสมันจะเป็นยังไงพี่
โอ้โหเปรี้ยวปี๊ดครับ
มันก็ไม่เท่าไหร่นะ ไม่เท่าไหร่
เปรี้ยวปิดเลยอะ
อ่า
หน้าดูหน้าเบี้ยวๆแล้วเป็นไรวะ
เปรี้ยวเลยคุณผู้ชมอันนี้อันนี้ไม่ได้แกล้งนะ
อ๋อบาสไม่เชื่อบาสไม่เชื่อ บาสไม่เชื่อ
<laughs> ลองดูลองดู
บาสไม่เชื่อ
เปรี้ยวจริง เยอะจริงพี่พี่พี่
อะไรอะไรพี่โก
อันนี้กี่ปีปลูกไปกี่ปีแล้วดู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 แขนนู้นเนี่ย
โอ้เท่าแขนพี่โก้เลยว่ะ
ครับ
ใหญ่กว่าเนี่ย
อันนี้ไม่น่าจะต่ำกว่าแปดปีครับ ครับตัวนี้
มันดูแบบว่าผ่านร่องรอยอารยธรรม
อ๋อคือ ถ้าถ้ายิ่งต้นดูใหญ่ขึ้นมันก็หมายถึงว่ามัน
นาน
นานขึ้นผลผลิตมันก็ได้เข้มข้นขึ้น
ไม่ใช่ครับ
ไม่เกี่ยว
ครับ
เหรอ
คืออร่อยไม่อร่อยอยู่กับการดูแลใช่ไหม
โอ้
ใช่ครับ
องุ่นเขาไม่ได้ต้องการแดดเยอะเหรอผมเห็นพี่มีหลังคาแบบเป็นเหมือน
ต้องต้อง
พลางแสง
กรอง
ตัวตัวหลังคานี้คือเราป้องกันฝนกับน้ำหมอกน้ำค้างอ่าซึ่งมันเป็นตัว
อ๋อ
เรื่องโรคสำคัญครับครับ
ผมเห็นอันนึงพี่ถืออันนี้มาตลอดนี่มันคืออะไรเอาขอดูเอกสารพี่หน่อยได้ไหมครับ
ครับเอ่อตัวนี้เป็น
เป็นความรู้นะเป็นความรู้อยากรู้อยากรู้
อ่า เอกสารที่อย่างสวน
อ๋อเป็นบันทึกเหรอ
ครับบันทึกครับ
อ๋อแปลงไหนทำอะไรไปแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า ใช่เขียน
ขออนุญาตให้กล้องดู
ครับ
มันกลับหัว
อ๋อ
ครับ
อันนั้นกลับด้าน
ก็จะ
อ๋อครับผม
ไปกลับบ้านไปซะไป
<laughs> อ๋อก็จะเป็นบันทึกอย่างนี้อ๋อ
ทำอะไรก็ไม่เคยถูก แต่บางบางอันที่พี่พี่บอกว่ามันก็มีการเรียกอะไรสลายเมล็ด
ใช่ก็คือไซมัส
ทำยังไง
ก็จะมีอ่าเป็น
นั่งไงปอกเปลือกพวกเอามีดควานดึงเอาเมล็ด
ไม่ใช่เงาะ ควานเม็ดออก
อ๋อ
ก็จะมีเป็น ซี ซี พี ยู Step แล้วก็ ชิบูริน จี เอ สาม ตัวนี้จะใช้ควบกันคือสั่ง
อ๋อ
ของต่างประเทศของเกาหลี
คือเข้าใจ
อะไรอ่ะที่มีสามใครจะรู้
ต้นตำรับเขาอะสายสายพันธุ์มาจากไอ้ญี่ปุ่น
<laughs>
ก็คือเป็นตัวตัวเหมือนเหมือนฮอร์โมนที่มาจากมาจากญี่ปุ่นเกาหลี
ครับก็ ทำให้สลาย ใช่
เพราะฉะนั้นของที่วังน้ำเขียวก็จะเป็นองุ่นกินสดแต่อย่างองุ่นเขาใหญ่ก็จะเป็นองุ่นที่เอาไปทำเป็นไวน์
อ่า
อ๋อเหรอ
เป็นอะไรอย่างนี้
ฮะครับ ใช่
พี่ครับที่
อย่าไปทัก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  มันมีแปลงไหนเนี่ยพี่มันมีแปลงไหนนะไม่ต้องไปทักไม่ต้องไปทักไม่ทัก
ก็จะมีแปลงแบ็กโอปอที่เตรียมผุนผุนกิ่ง
สอนพี่เขาหน่อยได้ไหมพูนกิ่ง
สักหน่อยได้ไหมหนูหนูกับพี่อ้อลองไปไปพูนกริ่งได้ไหมอ่ะไปเดี๋ยวเราไป
ได้ได้ครับได้ครับ
ไม่คุณคนเดียวเดี๋ยวผมดู
ทั้งคู่
ผมเล่าให้เขาฟัง
ทั้ง เวลาพี่ไม่ทำจริงเนี่ยพี่ไปเล่าให้ลูกฟังไม่ได้พี่ต้องทำจริงทุกๆอย่างต้องลงมือทำชีวิตของเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยนะถ้าเราไม่ต่อสู้ไม่ดิ้นรน
โอ้โห
หนูบอกเลยว่ามันมันยาก ทุกอย่างการที่จะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเจ็บเจ็บเพื่อตัวเองประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จด้วยตัวเองไม่ใช่คือพี่มาฟังหนูก่อนถ้าสมมติว่าพี่ไม่ลงมือทำเนี่ยพี่อ้อ มาฟังก่อน ต้องลงมือทำด้วยตัวเองคุณผู้ชม นะ
ไปเราไปกันดีกว่า
ไปไปไหนวะนะ
ไปพี่ พี่ทำไมมันมีแมลงเต็มเลยอันนี้ไม่เข้าใจอ่ะ
หนอนครับ
หนอน
หนอนเลยเหรอ
ครับครับหนอนหนอนก็
เนี่ยใบคือโดนกินเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูเนี่ยอย่างนี้เลยคือนี่คือโดนเลยอ่ะ
ใช่ครับเนี่ย อันนี้หนอน
ไม่แล้ววันนี้ผลผลิตเราเราไม่เสียหายเหรอ
คือเรายังไม่เอาผลผลิต
อ๋อ
อ๋อคือเพิ่งปลูกเลยใช่ไหมใช่ไหมความหมาย
อ่า ครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือยังไม่มีลูกท้องแรกยังไม่มา
ตอนที่เราปลูกขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะมีดอกที่มาล้อมแหลมมีเกิดบ้างเราต้องตัดออกครับเพราะเราจุดประสงค์เราเลี้ยงกิ่ง
อ่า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  อ๋อ
ถ้ามันมีลูกด้วยเดี๋ยวมันก็จะไปถ่วง
เป็นภาระ
อ่าเป็นภาระเราก็ต้องเอาออกปริมาณมันไม่ได้
อ๋อก็จะไม่ไม่โตต่อไม่โตต่อ
ใช่อ่ะ อันนี้เราจะให้พี่ลองพูนกิ่งให้เราดูว่า
ครับ
ดูยังไงนับยังไง
การวางขอบองุ่นนี่สำคัญกับการผลิตองุ่น
เหมือนว่าคุณจะสร้างบ้านคุณต้องรู้ว่าบ้านหลังนี้ใครจะอยู่แม่อยู่ตรงนี้แม่ขึ้นชั้นสองไม่ได้เดี๋ยวปวดขาอันนี้ก็เหมือนกันองุ่นก็คือถ้าสมมติว่าคุณจะวางผลผลิตเพราะมันมีระยะเวลาของมันแผนที่ของพี่น้องจะวางไว้เนี่ยก็คือพี่น้อง
สิบห้า
พี่น้องจะตัดวันที่สิบห้าธันวา
สิบห้าธันวาครับ
สิบห้าธันวาแล้วมันจะอีกทีเมื่อไหร่
ก็ก่อนสงกรานต์
ก่อนสงกรานต์
อ่
ครับ
ตรงนั้นจะมีลูกแล้ว
า
ครับเขาจะสุกไวจะสังเกตว่ากิ่งเป็นสีน้ำตาลนะครับ
อ่า
อ๋อสังเกตจากกิ่งเป็นสีน้ำตาลก่อน
อ่ากิ่งเนี้ยครับตรงนี้มาประมาณนี้แล้วก็ตัดตรงนี้ทิ้งตรงนี้ก็คือทิ้ง
ปั๊บ
แล้วก็ก็จะแตกเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยก็คือจะ
แตกมาแล้วออกดอก
ใหม่ ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะลองลองหนูลองตัดให้พี่ดู
อ่า อ่าเนี่ยดู อ่าลองดูอ่า
สมมติครับ
มันต้องนับยังไม่เข้าใจว่ะพี่โก้เดี๋ยว
นี่แหละ
ครับ อย่างนี้ได้ไหม
แล้วนี้ทิ้ง
อันนี้ทิ้งครับ
ทิ้งเลย
ครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นพันธุ์ดีที่เราจะเอาพันธุ์ไป
เอาไปเก็บยอด
นะครับ
เสียบยอดไปถึงเอาไปปลูกต่ออย่างเงี้ย
ใช่ก็เอาตอเป็นตอองุ่นป่าไงสมมติอยู่อย่างนี้ปั๊บ
เอาไปติดกับตอป่า
นะ เอานี่ออกใช่ไหม
ใช่
หนูก็จะปาดก็ปาดอย่างนี้ ปึ๊บ ปั๊บอย่างนี้สมมติว่าอันนี้เป็นองุ่นป่าอ่าพี่ก็ผ่ามาอย่างนี้ถูกป่ะ ไม่รู้ว่าทำเหมือนพวกเนี้ย
ตอนตอนตอนแรกมาปุ๊บใบองุ่นป่าต้องปล่อยเขาเลี้ยงก่อน
อ่าให้เลี้ยงให้เลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงยอดใหม่
ให้เลี้ยงยอด
อ๋อเพื่อให้ไอ้ตัวข้างบนไอ้ติด
แตกก่อน
ใช่แต่พอมันเริ่มติดแตกยอดเสร็จปุ๊บพี่ต้องเอาองุ่นป่าออกให้หมดเนี่ยพอพอพี่ทำแบบเนี้ย
แตกแล้วก็ติดก่อน ใบ ยังไงก็มีดอกมีผลให้เห็นครับ
ให้กล้องดูเลย
อ่าพี่ก็เอาต้องเอาสกอตเทปใส่พันให้มัน
กล้องดูเลย
อ่า
แน่นๆ
แต่ต้องดูก่อนนะแต่ว่าเขาเอาตาเดียวนะ
ก็คือข้างล่างเป็นองุ่นป่า
ใช่ใช่ใช่
เขาเอาตาเดียว
แล้วก็ แล้วก็ผ่าออกแล้วเอาไอ้องุ่น
อันนี้แค่ให้มันชัด
อ่าฮะ
ดีๆเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วก็เอาเทปใช่ไหม
ฮะ
เราใช้ อาร์ เอส หรือแกมมี่เวลาเทปเนี่ย
ก็แล้วแต่จะเป็นชัวร์ออดิโอก็ได้
อ๋อโอเคใช้ชัวร์ออดิโอพันก็ได้นะครับ
หรือเป็นท็อปไลน์ไดมอนด์ก็ได้หมด
โอ้โหเก่าแก่ว่ะ
โฟเอสสร้างสรรค์เพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน เข้าสู่วิธีการการแปรรูปนะครับระหว่างนี้เอาใส่ก่อนอะไรบ้าง
อันนี้เริ่มแรกพี่โก้เอาองุ่นใส่ก่อน
หมดเลยเหรอ
บางส่วน
บางส่วนครับ
พอแล้ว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 
โอเค
แล้วอาจารย์ก็ใส่โยเกิร์ต
กี่ช้อนจ๊ะ
หมดเลย
หมดเลยเหรอ
ใช่ ไม่ใช่
อ้าว
หมายถึงใส่น้ำโยเกิร์ตหมดเลย
อ๋อ โถเราก็ไม่บอก
ไม่ได้ใส่หมดทั้งถ้วยเลย
เอ้ย เอ้ย ตื่น เอ้ย
อะไรอ่ะ
ปลุกก่อนไซหลับ
<laughs> พอแล้วพอแล้วไหม
อ่า
นี่แล้วก็วาง
เอาออกมาสิ อันนั้นก็เรียกโง่ <laughs> นอกจากนอกจากสมูทตี้เนี่ยเราเรามีทำอย่างอื่นไหมพี่
ก็มี
เอามาแปลเอามาแปรรูปอย่างอื่นไหม
ได้ได้หลายอย่าง
ฮะ
ครับก็จะเป็น
คือ
อ่าน้ำองุ่นสด
อ่า น้ำองุ่นสด
ใช่ครับ
เนี่ย
น้ำองุ่นสดครับ
อืม
นอกจากสมูทตี้แล้วก็มีน้ำองุ่นสดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้ำองุ่นสดทำได้สองอย่างเหรอ แล้วอย่างอย่างอื่นมันทำ
อ่า
นอกจากสมูทตี้แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
พี่เครื่องเสีย
ไม่เครื่องเสียหรอกถอดปลั๊ก <laughs> จะปั่นก็ไปให้เสร็จไอ้บ้า
โอ้โหสีมันแบบ หืมหอมมากเลยอะ
สีม่วง
อ่า
คนบักเลยอะ
นี่ฮะ
นี่ดอด
ปั๊บก็ให้นะโอ้โห
ก็ปกติเวลาคนมาถ้าถ้ามาบ้านสวนพันเก้าสวนองุ่นพันเก้าก็จะมีเครื่องดื่มแบบนี้
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ก็จะปั่น
สดชื่นมากนะ
ครับแบบ
แล้วเราทำอะไรได้อีกพี่หน่องสมมุติแบบว่าได้องุ่นอย่างนี้มาปุ๊บเราแปรรูปเป็นอะไรได้อีก
องุ่นมา มาเป็นองุ่นอบแห้ง องุ่นอบแห้ง
อืม
องุ่นกวนกับลูกหม่อนนะฮะ
เฮ้ยองุ่นกวนนี้เราก็จะมีอารมณ์นะ
ไม่ใช่กวนประสาท กวนก็คือการที่ทำมันเข้าเข้ากัน
<laughs> อ๋อ กินเหมือนลูกหยีอย่างนี้แหละที่แบบอยู่ในกระดาษแก้ว
ก็จริงๆแล้วว่าองุ่นเนี่ยมันจะหวานอยู่แล้ว แต่ทีนี้เราไปตัดกับลูกหม่อน จะได้รสชาติหวานเปรี้ยวๆนิดๆ เปรี้ยวจากลูกหม่อน
อ๋อ
ครับ
ความหวานมาจากองุ่น
อ๋อ
ชน
ยาว
เย่ข้ามไป
ผมแนะนำให้สั่งสมูทตี้นะเพราะมันจะมีความหอมโยเกิร์ตมีความเปรี้ยวจากองุ่นและฝาดจากเปลือกนิดๆอะไรเงี้ย
อืม จริง สดชื่นมาก
ดีมาก
แล้วหนูอยากรู้ว่า ไอ้ที่เขาไปทำลูกเกดอะ
ลูกเกดนี่จะคัดอ่าลูกที่สวยนะแต่ว่าในช่อที่อ่ามันอาจจะเสียบ้าง
เหรอ
ช่อหนึ่งมีลูกแตกบ้าง แล้วก็ล้างทำความสะอาดเอาไปอบนะ
ก็คือไม่ให้แมลงไม่ให้อะไรเข้าไปเลย
ใช่ครับเข้าไปตรงนี้
อ๋อแล้วให้มันค่อยๆแฟบลงเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ โดยอาศัยพลังงานแสงอาทิตย์ครับ
อ๋อมันก็ระเหยออก
ความร้อน ทำน้ำองุ่นมี มีโรงงานที่ทำน้ำองุ่นครับ
อ่าอ่า
ที่ support เรา ที่ผลิตแอลกอฮอล์ด้วย
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มที่
อ่าอ่า
อืม
เป็นพวกไวน์ว่านะ
อ่า
แต่อันนี้ก็จะเป็นวิสาหกิจชุมชนทำกัน
เป็นวิสาหกิจชุมชนทำ ซึ่งเรา
มีสรรพสานมิตเลยเรียบร้อยอืม
เขาจะ ครับใช่ครับเขาจะตอบโจทย์กับอ่าช่วยกับเกษตรกรในอำเภอผลิตภัณฑ์หรือผลผลิตจากสวนเนี่ยเสียหายครับทำไวน์เนี่ยลูกแตกก็ได้
ครับ
แต่ไม่ได้แค่ลูกเน่า
อ่า
พี่หน่องแล้วไอ้องุ่นอบแห้งเรามีกินทั้งปีไหม
อ่ะ ก็มันต้องว่าเราจะคัดไปทำไหม อย่างที่ว่าถ้าดกมากเนี่ย
ก็ต้องทำ
สามยอดผมเอาไปทำซะ เก็บไว้ขายตอนช่วงหน้าไฮครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ครับประมาณนี้
อ๋อทำฝนขายไฮเพราะว่า
ไฮซีซั่น
ช่วงฝนคนก็จะมาฝั่งนี้
ครับ
มีเยอะมีเยอะ
ก็ประมาณนึงอ่ะ
ครับ
วันนี้ที่เราได้เรียนรู้แล้วหนึ่งอย่างก็คือว่าในเริ่มต้นนะครับอย่างที่พี่หน่องบอกอ่ะมันก็แค่ขายผลสดจากการเริ่มต้นอ่ะแต่พอทำงานไปเรื่อยๆแล้วคุณลงมือทำไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มมีทิศทางมีช่องทางอื่นๆที่คุณสามารถแบบลองทำอันนี้สิลองทำอันนั้นสิลองทำอันนู้นสิท้ายสุดแล้วเนี่ยในหนึ่งผลผลิตอ่ะมันก็จะใช้เป็นแบบได้ทั้งหมด
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มซึ่งมันจะดีมากต่อภาพรวมทั้งหมดที่เราได้ทำแต่
ครับ
คุณต้องใช้เวลาในการทำขอบคุณพี่หน่องมากขอบคุณมากพี่ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆว่างๆพี่มาเยี่ยมผมที่นี่ได้อีกนะ
ครับผมครับ
ที่ที่บ้านเขา
พี่ อ๋อบ้านเขาเหรอ
เรามาหาเขา
อ๋อขอบคุณครับ
พี่ลองเคยรำคาญไหม มีบ้างใช่ไหม มีไหมถ้ามีบอกได้เลยไม่กี่คนคนเราอ่ะถ้ารำคาญก็บอกเลยว่ามึงเบาหน่อยรำคาญแล้วอะไรเงี้ยพี่
ใช่ ถูกพี่ เออเออใช่พี่นะพูดเลยใช่ไหม
ไม่เขาต้องพูดกับพี่
อ๋อ <laughs> โอเควันนี้มีความสุขเห็นไหมเรามาวังน้ำเขียวแล้วก็มาในฤดูหนาวอะครับแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมเห็นว่าวังน้ำเขียวครับมันมีมีดีอีกเยอะเลยแล้วฤดูอร่อยของเขาอร่อยจริงๆนะอย่างน้อยเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเรากินองุ่นถูกฤดู
ใช่
เพราะว่าองุ่นอร่อยสุดในฤดูหนาว
ใช่ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่หน่องครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับโอเคพบกันใหม่ครั้งหน้ากับฤดูอร่อยครับวันนี้สวัสดีครับพี่หน่องมี
ผมครับผม
แบบแช่เย็นไหมไหม
มี
วายอ่ะ
เปล่าองุ่นอยากกินองุ่นแช่เย็น
นี่ไงเย็นเจี๊ยบเลย
บ้านนี้มันอยู่ในตะกร้า เอ้ยพี่แช่ไว้แล้ว